นะ ได้ลุ้นดิครับผม เกือบไปแล้วนะครับผมนิดเดียว ถ้าลงมาอีกหนึ่งตัวนี่คือแบบลุ้นฟรีเกมเลย1,237 บาทนะครับผม มาดูฟรีเกมจะลงหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่ใจผมอยากให้ฟรีเกมลงนะ ใจผมอยากได้ฟรีเกมจังเลยนะครับผมท่านผู้ชม เอาละนะฮะจังหวะนี้กดเลย ขอหนึ่งตัวเท่านั้น scatter หนึ่งตัวไปเพื่อน โอเค รู้เรื่องกับเบื้องแตกกันไปนะครับผมมาดูฟรีเกมเป็น30
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผม โจรสาวนะครับผมโจรสาวนะครับผมของค่ายพีจีนะคนดูนะครับผมก็ลืมชื่อนะฮะไม่ได้เล่นนานนะครับผมก็ ไปนะครับผมมาดูว่าวันนี้จะจ่ายเท่าไหร่นะครับผมก็ไปลุยกันเลยนะครับผมมาดู ชิวๆไปก่อนนะฮะ ยังไงนะครับผมมาดูมาแล้ววายมาอย่างนี้นะฮะคุณดู โอ้โหสวยเลยนะครับผมท่านผู้ชม สวยเลยนะครับผมท่านผู้ชมมา105 บาทนะครับผมมาดู แล้วยังไงนะครับผมจังหวะนี้คนดูทุกท่านนะครับผม โอเคนะครับผมรู้เรื่องนะครับผมท่านผู้ชม217 บาทนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ มาเบส30เลยแล้วกัน วัดใจหน่อยแล้วกันนะครับผมมาดู ขออนุญาตเลยโอ้ยโอ้โหเราก็ มือเร็วซะด้วยสิ โบ๊ะไปนะครับผมหนึ่งทีโบ๊ะไปหนึ่งทีครับผม โบ๊ะบ้าไปหนึ่งทีครับผมมาดูโอ้โหไหลยาวแบบนี้ หวานเจี๊ยบเขาดูคอมโบเขาก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอ้โห scatter อีก2ตัว ยังไงนะครับผม combo นี้ bet 30ได้มา 1,200 แล้วนะ ได้ลุ้นดิครับผม เกือบไปแล้วนะครับผมนิดเดียว ถ้าลงมาอีกหนึ่งตัวนี่คือแบบลุ้น free game เลย1,237 บาทนะครับผม มาดู free game จะลงหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่ใจผมอยากให้ free game ลงนะ ใจผมอยากได้ free game จังเลยนะครับผมท่านผู้ชม เอาละนะฮะจังหวะนี้กดเลย ขอหนึ่งตัวเท่านั้น scatter หนึ่งตัวไปเพื่อน โอเค รู้เรื่องกับเบื้องแตกกันไปนี่ครับผมมาดู free game เป็น30 free game อย่างเงียบเลย660 บาทนะครับผมมาดู โบบากันอีกรอบนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสวยๆนะฮะเหลือ2ฟรีสุดท้ายนะครับผม เอาละนะฮะยังไง สุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมสำหรับ free game นะครับผมก็โอเคนะครับผม free game bet 30ได้มา 1,131 บาทนะครับผมก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะคนดูนะครับผมก็ นะฮะดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมมาดูเพราะว่าได้กำไรแล้วผมก็จะพอแล้วนะครับผมมาดูแต่ก็เล่นต่ออีกสักนิดนึงนะฮะ นี่แน่นะครับผมท่านผู้ชม ทุนน้อยแต่แตกร้อยนะครับผมมาดู <laughs> เกินต้านหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมาดู โคตรเอาเลยนะครับผมสำหรับโจรสาว PG เฮ้ยอย่าบอกว่าเข้านะคนดูโอ้โห ถ้าเข้าอีกนี่บรรลัยละนะฮะคนดู มียับยับแน่เลยนะครับผมสำหรับ free game นะครับผมมาดู ก็โอเคแล้วกันนะครับผมวันนี้ทุนแค่300ได้กำไรมา 2,000 กว่าบาทนะครับผม 2,900 เลยนะครับผมดูก็ถือว่าคุ้มนะวันนี้สำหรับโจรสาว PG นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมดูสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.